สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสาวน้อยเพชรแพงเอฟซี
เพราะจีนไทยใจบุญเกื้อหนุนนำเป็นกระเบื้องดีสีสันวันนะผ่อง
ร้านอุ๋งอิ๋ง พบกับพ่อกับช่องชิดเมืองอาจชาแนล ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาพาพี่น้องมาทำบุญครับพี่น้องมาทำบุญ
สวยเรืองรองพิษดูชักคมขับเราไปด้วยนะสาธุรวยรวยรวย
มื้อนี้วัน มาฆบูชาครับพี่น้องมื้อนี้
เจ้าภาพกระเบื้อง
ผมพาพี่น้องมาทำบุญที่วัดหลวง
มุงหลังคา
วัดหลวงพ่อโตครับวัดบางพลีใหญ่ครับ
สัญลักษณ์แห่งความร่มเย็น ขออนุโมทนาบุญให้กับนส
คนก็เริ่มคนก็เริ่ม คนก็เริ่มหลายแล้วครับพี่น้องคนมาทำบุญครับพี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุดครับพี่น้อง
วิไลกลิ่นหอม และครอบครัวเป็นเจ้าภาพถวายกระเบื้องไว้อีกหนึ่งแผ่น สามร้อยหกสิบบาทนสวิไลกลิ่นหอมและครอบครัวมีกุศลศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ทางวัดเพิ่นก็มี ดอกไม้ธูปเทียนมาให้บูชาครับพี่น้อง
ถวายกระเบื้องมุงหลังคาเอาไว้อีกหนึ่งแผ่น สามร้อยหกสิบบาท
ชุดละยี่สิบบาทครับพี่น้อง
ขอเจ้าภาพที่สองในกระเบื้องนะ รับวัตถุมงคลเป็นพระผงปิดตาลาภผลพูนทวี รุ่นหนึ่งของทางวัด
วัดบางพลีใหญ่ครับพี่น้อง
สร้างวัดมาสามร้อยกว่าปีนี้ยังไม่เคยสร้างพระปิดตาเลย
คนมาทำบุญก็เริ่มมาหลายแล้วครับพี่น้อง
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกรุ่นนี้จะเป็นรุ่นหนึ่ง พระผงปิดตาลาภผลพูนทวี เนื้อผงมวลสารว่านร้อยแปดชนิดเนื้อผงอิติเจอีกหนึ่งร้อยแปดอย่างและเนื้อผงเกสรดอกบัวจากงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลก แห่งเดียวในประเทศไทย ตำนานแห่งสายน้ำของชาวบางพลีสู่ประเพณีรับบัวที่ยิ่งใหญ่ สาธุ อาจารย์สินทรัพย์ภูลสวัสดิ์นี่ นักแต่งเพลงและเรียบเรียงเสียงประสาน ส่งนักร้องนี่ดังๆมาเยอะแล้วนะครับนี่ร่วมอนุโมทนาบุญกระเบื้องอีกหนึ่งแผ่นอาจารย์สินทรัพย์ภูลสวัสดิ์
ผมพาพี่น้องเข้าไปในในโบสถ์ครับพี่น้อง
ทราบข่าวว่าวันนี้จะเชิญนักร้องในสังกัด มาขับกล่อมด้วยแล้ววันนี้นะอาจารย์สินทรัพย์ภูลสวัสดิ์นี่ ครับผมปั้นนักร้องดังๆมาเยอะเลยนี่
ผมไม่ได้บอกว่าต้องถอดรองเท้าครับพี่น้องถอดรองเท้า
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องนะครับอาจารย์
เข้าไปกราบ พร
มีสิมี
สินทรัพย์ภูลสวัสดิ์
โต ด้วยจิตใจที่
อนุโมทนา
เจ้า
สงบ
เป็นเจ้าภาพ
หน้าที่ฝากรองเท้า
ย่อมได้รับ
กระเบื้องหลังคาให้อีกหนึ่ง
ครับพี่น้อง
สมปรารถนาทุกประการ
แผ่นสามร้อยหกสิบบาท
ขอจง
รับเป็นพระผงปิดตาลาภผลภูลทวี รุ่นหนึ่งของทางวัดไปเต็มเลย ขอให้รวยขอให้รวย
ผมฝากรองเท้าก่อนครับพี่น้อง
อยากเจ็บอยากป่วยรวย
มาสู่
ขออนุโมทนาบุญให้กับอาจารย์สินทรัพย์ภูลสวัสดิ์และครอบครัวถวายกระเบื้อง
นี้ เชิญ
เอาไว้อีกหนึ่งแผ่นสามร้อยหกสิบบาท
เข้ามา
สาธุอาจารย์สินทรัพย์ภูลสวัสดิ์ขอให้เป็นเจ้าภาพ กระเบื้องปูหลังคาเชิญครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะเดี๋ยวไปเลยจะเอากระเบื้องมาตรงนี้มาตรงนี้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันเกิดตามกำลังวันของท่านท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวันหกปางถวายเลขท่านที่เกิดวันจันทร์กำลังวันสิบห้าปางห้ามญาติหรือห้ามสมุทร
นี่ครับขั้นแรกก็ต้องมา
ท่านที่เกิดวันอังคารกำลังวันแปดปางไสยาสน์ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันกำลังวันสิบเจ็ดปางอุ้มบาตรท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนกำลังวันสิบสองปางป่าเลไลพระราหูท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังวันสิบเก้าปางสมาธิท่านที่เกิดวันศุกร์กำลังวันยี่สิบเอ็ดปางรำพึงสำหรับท่านที่ไม่ทราบวันเกิดใส่บาตรพระเกศกำลังวันเก้า
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกครับ
อานิสงส์การทำบุญตักบาตรสตางค์พระประจำวันเกิดนี้จะช่วยส่งเสริมพลังในชีวิตทำให้เสริมเรื่องการมีบารมีมีโชคลาภและลาภยศทำให้เกิดความร่มเย็นสงบสุขในครอบครัวทำให้มีที่อยู่อาศัย
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปใน
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายในครอบคุรัว
ในอ โบสถ์ครับอุโบสถ
ทำให้มีสง่าราศีมีคนรักและมีพลังที่ดีในบ้านการบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันจะนำเรื่องดีๆมาสู่ชีวิตทำให้ชีวิตของท่านดียิ่งยิ่งขึ้นไป
สัญลักษณ์ อันนี้กระเบื้องนะเป็นชื่อเดียวกัน ถ้าจะตอบกระเบื้อง เป็นชื่อเดียวกัน กระเบื้องปูหลังคา สัญลักษณ์แห่งความร่มเย็นถวายกระเบื้อง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอเชิญบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันเกิดตามกำลังวันของท่านท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวันหกปางถวายเลขท่านที่เกิดวันจันทร์กำลังวันสิบห้าปางห้ามญาติหรือห้ามสมุทรท่านที่เกิดวันอังคารกำลังวันแปดปางไสยาสน์ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันกำลังวันสิบเจ็ดปางอุ้มบาตรท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนกำลังวันสิบสองปางป่าเลไล
สัญลักษณ์แห่งความร่มเย็นถวายกระเบื้อง
ท่านที่เกิดวันศุกร์กำลังวันยี่สิบเอ็ดปางสำหรับท่านที่ไม่ทราบวันเกิด ใส่บาตรพระเกศกำลังวันเก้า
ครับพี่น้องหลังจากผมพาพี่น้องไปไหว้หลวงพ่อโตแล้วก็ เดินออกมาข้างนอกครับพี่น้อง ข้างนอกสิมีหม้อง กราบไหว้หลายครับสถานที่ครับ
มีเป็นชื่อมีโชคมีประสงค์ มีเป็นชื่อสมงาม มี
ฝากพี่น้องครับไป
สมโชค
เป็นกำลังใจแรงใจให้ช่อง YouTube ชิต เมืองอาจ ชาแนล เด้อครับพี่น้อง
มีอย่างยิ่ง
ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ
น้อยถวายใจประสงค์ มีเป็นชื่อให้พัฒนาความเจริญ มีเป็นสิ่งให้ร่ำรวย ด้วย เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญไหว้พระปิดทองกราบขอพรพระพุทธรูปปู่แสนสุขพระพุทธรูปสามสมัยประดิษฐานในบริเวณพระอุโบสถขอพรให้สมความปรารถนา มีโชคลาภค้าขายดีกิจการเจริญรุ่งเรืองรับเงินแสนเงินล้านคิดหวังสิ่งใด ให้สมดังใจทุกประการ ทำบุญปิดทองกราบขอพรพระศิวลี ขอพรให้ประสบความสำเร็จด้านการเงินมีเงินเข้ากระเป๋าไม่ขาดช่วยปัดเป่าเคราะห์โศกให้หมดสิ้นไป ทำบุญปิดทอง
พี่น้องก็แวะมาทำบุญเลยครับพี่น้อง
กราบขอพรหลวงพ่อทวด
วัดหลวง
ขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย
วัดหลวงพ่อโตครับวัดบางพลีใหญ่ครับ
จากพยันอันตรายมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ทำบุญปิดทองกราบขอพรพระสังฆจารย์ขอพรสามประการขอโชคลาภมี ความอุดมสมบูรณ์ดีมีสติปัญญาดีและมีเสน่ห์ผู้ใหญ่รักและเมตตาดี
เหลืออยู่สามท่านครับสามเจ้าภาพ เจ้าภาพละสามร้อยกับอีกหกสิบบาทจะได้ครบตามจำนวนที่ได้ประกาศเอาไว้
ขออำนาจองค์หลวงพ่อโต บำบัดทุกข์ ให้เราหมดไป พระศรีสา ยกทำบุญถึงที่ อยู่ทุกอย่าง ถวายให้ เทวา สอง
ครับพี่น้องก็ฝาก เอฟ ซี สนแพงแพง เอฟ ซี สนีลาน้อยวิ่ง มาเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ วันนี้น้องก็ทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอ ป่าติ้วครับยโสธรครับพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจน้องได้เด้อครับ วันนี้อยู่ป่าติ้วยโสธรครับพี่น้อง
วัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ครับพี่น้องมาทำบุญวัดหลวงวัดวัดวังพี่แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ พี่น้องต้องมา ทำธุระส่วนตัวครับพี่น้องห้องน้ำครับห้อง ห้องน้ำไฮเทคครับพี่น้องนี่ นี่ หม่องเซลฟี่ครับ ห้องน้ำด้วยครับมื้อนี้บ่แม่น อันนี้นะครับห้องน้ำครับนี่ ห้องน้ำไฮเทคครับพี่น้องสะอาดสะอ้านครับหอมครับกลิ่นหอม ติดแอร์ครับพี่น้องห้องน้ำติดแอร์ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยครับ คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ